สวัสดีค่ะพ่อเป็ดค่ะ
สวัสดีครับพ่อเป็ดครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับคนโชคมันทุกคนว่าไง
อืม
ค่ะ
ภาคมาหัน
ค่ะ มาตามแนวทางกับพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาต่องวดเลยเนาะ
ครับ
ต่อวิกต่องวดเลย
หมดบางหันนี่พลาดไปนิดเดียวเนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
หกหนึ่งหกสามหกสี่หกสองเฮากัดขามไปเนาะคุณพ่อเนาะ
มันขามตัวนี้ว่า
อืม
เอาขิมไว้ก้างไว้เลย
ค่ะ
ครับบ่เป็นหยังก็ถือว่า
ค่ะ คงสุด
มัน
สวีแบบขนแตกเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
สุยขักแล้วทางหลังสุย
ค่ะ
ครับ
คุณพ่อให้มาคงสุดท้ายงวดวังหันเนาะคุณพ่อให้หกหนึ่ง
ครับ
หกสามแล้วก็หกสี่ค่ะท่านผู้ชม
เอ้ามันออกหกสองแล้ว
ขามหกสองเนาะค่ะหกสองบ่เอาค่ะ
ขาม กายกาย
กายเลยเนาะบ่เป็นหยังค่ะงวดนี้เอาใหม่เนาะค่ะ
กายนี่
คุณพ่อ
เออเอาไหม
ค่ะ มีเขามีรุดเป็นธรรมดาเนาะคุณพ่อเนาะ
แก่ตัวใหม่ แก่ตัวใหม่
ค่ะ ตามต่อวิกต่องวดเนาะคุณพ่อว่าฝันแล้วว่าสั่นเมื่อคืนนี้แม่นบ่คุณพ่อ
พันเมื่อคืนนี่ตัวนี้เอาจะจ่อ
ค่ะ ฝันจังไดคุณพ่อ
พันลอยยางมาแต่วัดเนี่ยว่าไปนำเอิญพระยายมาแต่วัดมันไปทำบุญน้องครูบาครูบาสายมาทาทำบุญแต่เว้นตั้งแต่ค่ำจนมืดตัวว่าพุ่นเด้อพุ่นนั่งอยู่วัดพุ่นนั่งอยู่เฮือนเขาพุ่นเด้อพุ่นว่าไปว่ามาเมื่อว่าเมื่อก็ยางมาทางมา
ค่ะ
ยางมายางมาก็อ๋อว่าเขาว่าก็แต่อะไรขึ้นใหม่เด้อสูงพุ่นละแน่เห็นมันลิ้นเห็นฟองข้างแต่แรงขึ้นไว้บุละเลาะขี้พาพุ่นต้นไม้สูงขนาดขึ้นแล้วขึ้นน้ำมือเดียวมาขึ้นน้ำไปขึ้นไปสูงหมดไปสั่นไปสั่นมันก็บ่ลงมาแล้วมันอยู่เลยนี่ก็ปกตินี่ก็ปกติว่าลงกันหน้ายามมันตกอย่างลมพัดตกเพราะว่ามันสูงแห้งโหดลมมาก็หอยงามใหม่งามใหม่มันมีแต่สองงานะมันออกจากกันนะมันแต่ว่าแน่ตัวงาสั้นมันงาสูงตัวงาที่เขาตัดบานเขาตัดตัดออกแล้วป้ายมันต้นมัน
ค่ะ
แล้วแต่ต่อมันเขาเอาถุงพลาสติกนี่เอากระติกหน่อยนะกระติกพลลิตรนิดหน่อยน้ำโคกนี่
ค่ะ
เขาไปซุบใบปุ๊บโหลดไปว่าไปซองมือมันหัวมันก็แท่งขึ้นนั่นข้างก้นมันนะ
อืม
เป็นนอขึ้นมาทำนี้ขึ้นในมือนี่
ค่ะ
เลยว่าหัวนี่คือคือออกมาได้ทุกคนว่ามันคือออกมาได้คือไม่หูเขาจ่อไหวว่าเลยว่านะ
ค่ะ
มันแทงมาเลยเขาว่ามันแทงมาเองมันเขาว่า
ค่ะ
มันแทงขึ้นจากต่อจากไม้คุดนั่น
ค่ะ
มันเป็นนอใหม่ๆสดๆเลยนี่นะ
อืม
มันกำลังออกในคาของมือนี่ละ
ค่ะ
เลยเป็นรูปมึงนี่ละมือนะเป็นรูปบ้ายมึงงามนะมันบ้ายรูปมึงเลย
ค่ะ
เลยว่าหัวมันจะแม่นให้เลขว่าเขาว่าต่อปีว่าเราเลยที่ที่ตัวเลขให้ก็ว่าเก้าหนึ่งตัวเดียวนะ
เก้าหนึ่งแขนๆเลย
เก้าหนึ่งตัวเดียวแต่มันมันมันเกิดในต่อกลางต่อเนาะ
อืม
เกิดกลางไม้กุดพอดีนะ
อืม
เกิดก็เอาถุงเอานั่นทุบใส่ทำหน้า
ค่ะ
เกิดนอใดเคยนะ
ค่ะ
เลยพันต้องขึ้นหน้าคือว่าอยู่สูงอยู่ดอกเด็กว่าสูงแน่ตัวใหญ่ ว่ามักเด็กบนอยู่
ค่ะ
เก่าหนึ่งตัวเดียว
เก้าหนึ่ง
เก้านี่คุณพ่อตีมาจากตัวใด
ไม้มันกุดเด้
ไม้กุด กุดเป็นเก้า
อ๋อ
กุดมันก็เก่าเลยไม้เขาตัดออกไป้แล้วไม้
โอ
ค่ะ แต่วันก็เป็นนอแท่งออกมา
มันก็เอาอันนี้เอากวดพลลิตนิดหน่อยนี่ซุบเข้าไว้ มันมาจับเขาแค่เขาแค่อยู่มือจับมือมันก็แท่งนอออกมาในกลางเลยนะ
โอ้
มันคือแท่งเอาได้โลกว่าเขาจ่อไว้ว่ากดกระป๋องนี่โอ้กลจะร้อนนี่ก็ว่า
ค่ะ
ไปซองมึงมันแม่เขาจ้อนแตกออกมาเองมันสอดมาเองมันน้ำเก่ง
สอดขึ้นมาเลย
แท่งขึ้นมาเฮ็ดจะแด่ได้นี่ท่านนี้ไว้เลย
โอ้
จะแด่อันเดียวเนี่ย
เป็นไม้หยังคุณพ่อ
จักหูใหม่ยังใหม่ยังใหม่
บ่ฮู้ว่าต้นอิหยัง
นี่ต้นที่เขียนต้นยังแรกต้นสูงหนึ่ง
แต่ฮู้ว่าเป็นต้น
ต้นใหม่ของใหญ่คือไม่นั่งสูงสูงหูได้เลย้
โอ
แล้วไปเห็นมันเขาตัดออกจะร่นนี่ละจะมันปงแหนงออกมามันปงหน่อออกมากลาง
อืม
เกิดเกิดต้นโป้กลางมันเขาตัดเอง
โอ้
มันกุดกุดนะ
แบบงามเลย
เออกุดเนี่ยเนาะมันกุดกุดขึ้นในมือเนาะเขาตัดไว้นั่น
ค่ะ
เอาก็กึดจะรอดมันซุบกึบไว้นี่มันแทงออกมากลาง นอแผ่อยู่
อืม ค่ะ
มันเก่าหนึ่งตัวเนี่ยนะ
แต่ว่าเห็นชัดเจนเลยแม่นบ่คุณพ่อ
เห็นจ้านะจะในบ่ายคนนั้นนั่งบ่ายนั่งก้มหมายสูง
โอ้
รูปมึงรูปเนาะแนวมัน
โอ
โอ้มันคือเกิดมาได้ตัวประมาณนะคือเก่งแสตัวประมาณ
้ โอ้ ค่ะ คุณพ่อก็ขึ้นนั่งโจโคอยู่เทิงพู้น
นั่งเสื่องได้ไว้ลงมาเลย
ฮ้วย
อยู่เทิงกกไม้
เสื่องใหม่
ค่ะ
อายุพ่อจักปี
ฮะหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด ปีเนาะเพราะว่าคุณพ่อฝันว่าได้ขึ้นต้นไม้
อ่า ขึ้นตรงนั้นสูงมัน
ขึ้นไปอยู่เทิงปลายเลยบ่
อ
โอ้ป้ายสุดมันพุ่
โอ
ืม
น
้
ค่ะ
สูงคักแล้วนี่
ขึ้นไปสุดแห้งนะถึงลมแห้งแล้วลงบ้านมันอยู่มามันอยู่งามมันงามตัวนี้เขาไปตัดออก
ค่ะ
อืม
ตัดออกไปแล้วต้นมันแล้วแต่กุดกุดุดอยู่หัน
เห็นเป็นแหนงขึ้นมา
ค่ะ
มันพอดีก็เอาอันมาสู้ใบไปบ่ายมันก็เป็น
อืม ครับ
กวดพลลิตมันน้อมมาแท่งขึ้นกลาง
ครับ
ว่าคือแท่งขึ้นได้ประมาณนะ
อืม
มันหลูบมึงมันหลูบนอมันนั่นละมาไอ้มันคือละจับหลูบมึงหลูบมึงทีละ
ค่ะ ฮ้วย
งามขนาดตัวคนละ
คุณพ่อนี่อายุ หกสิบจักปีคุณพ่อ
หกสิบเจ็ดปี
หกสิบเจ็ด ปี คุณพ่อนี่น่าเป็นผู้เฒ่าได้สาวนี่เนาะ
ค่ะ
อยู่สูงบาดนี้
สูงแล้วคุณ
อาจสิเป็นเก้าหนึ่งคือคุณพ่อว่านี่ล่ะ
ค่ะหรือบ่ก็
เก้าหนึ่งแล้วมัก
เพราะว่า
เก้าเก้า
เพราะว่าคุณพ่ออยู่สูงเนาะ
หนึ่งก็เป็นไปได้เนาะค่ะ
เลขอาจจะสูง
สูงแล้วเลย
คุณพ่อคนเดียวอยู่เทิงปลายไม้อาจสิเป็นเก้าหนึ่งคุณพ่อว่านี่ล่ะเนาะ
มันกุ้มใหม่ยังสูงคนแล้ว
ค่ะ
นั่นก็เขาตัดไว้ป้ายมันเขาตัดไว้ต้นนั่นแหละแค่ปงนอมาอันหนึ่ง
ครับ
แล้วเป็นเก่าหนึ่งคือเก่านะ
ก็อย่าลืมอายุคุณพ่อนำเนาะ อายุเพิ่น
ค่ะ
แล้วเก่าหนึ่ง
พ่อเพิ่นก็
งวดว่างหั้นก็ออกเลขพ.ศ.
แล้วพวก
เกิดของคุณพ่อค่ะ
แม่น
ศูนย์ศูนย์ เนาะ
ศูนย์ศูนย์ คุณพ่อ ศูนย์ศูนย์
ค่ะ เพราะคุณพ่อเกิด สองห้าศูนย์ศูนย์เนาะ
พอซ้อห้าร้อย
ครับ
ค่ะ ก็ออกพ.ศ.
แต่ว่างวดนี้ มักเก่าหนึ่งตัวเดียวนี่ละ
เก้าหนึ่งเนาะ
เก่าหนึ่งเลขบนมันมันมี
อืม
คุณพ่อให้เก้าหนึ่งตัวเดียวแขนๆเลย
หลัง มันสูงแห้งนะขึ้นสูงแห้งนะ
ค่ะต่อวิกต่องวดเนาะ
ครับ ก็ติดอายุคุณพ่อไว้นำจักหน่อยเนาะ
อายุเจ็ด
เพื่อ เพื่อ เพื่อ
เจ็ดหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด เนาะค่ะ
หกสิบเจ็ดปี
ครับ
ค่ะ เป็นแนวทางของพ่อเป็ดค่ะท่านผู้ชมต่อวิกต่องวด ในงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ
ครับ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะ เดี๋ยวมาตามให้อีกเนาะค่ะช่วงกลาง เพราะว่าคุณพ่อคิดว่าต้องฝันอีกแท้เนาะคุณพ่อเนาะ
ฟันแท้
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีแล้วมีเท่านี้ที่ฟันเท่านี้
ค่ะ ขอบคุณพ่อเป็ดได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่
อ่า
ขอบคุณ
ะ
โซ่ดีโซ่ให้มัน
ครับ ขอบคุณพ่อเป็ดครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มันเสียต้นผาดของหันเอาไม้มัน
อืม ผมมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อเป็ดคลิปแรกครับผม คลิปแรกของพ่อเป็ดงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ คลิปนี้คุณพ่อให้มาแค่ ตัวเดียวเน้นๆครับผมเป็นเลขสองตัวเนาะครับเนาะ เอาไปซ้ำนี่ก่อนเพิ่นว่าต่อวิกต่องวดเนาะ ให้มาเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งครับผม ตัวเดียวหางเดียวเน้นๆครับผม แล้วก็มีอายุของพ่อเป็ดติดไปนำเนาะครับเนาะหกสิบเจ็ดปี เพราะว่าคุณพ่อนี่เพิ่นฝันว่าได้ขึ้นต้นไม้สูงแฮงเพิ่นว่าครับ ปลายลิบๆเลยเพิ่นว่า คุณพ่อเพิ่นก็ให้มาเป็นเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง ตีจากความฝัน แล้วก็อายุคุณพ่อครับผม หกสิบเจ็ด ปี แนวทางตัวเลขความฝันของพ่อเป็ดงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ก็ฝากท่านผู้ชมครับเอาไปพิจารณาเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางดีๆในงวดนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมครับผมทุกท่านมีโชคมีลาภกับคุณพ่อในงวดวันที่หนึ่งนี้เนาะครับเนาะ ขอให้ได้โชคได้ลาภรางวัลที่หนึ่งสุขุสุขคนครับ ครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมเนาะครับเนาะก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนนำเลยเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับ ครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ขอบพระคุณครับ